กราบสวัสดีชาว badbeat channel ทุกท่านครับ วันนี้
Snug. He's penalty to
เราก็ กลับมาพบกันอีก ครั้งหนึ่งนะครับ
sixty-five thousand.
และในวันนี้กระผมก็จะขอนำเสนออีกหนึ่ง hand ที่น่าสนใจ ซึ่งอยู่ในรายการ Triton Poker ปี สองพันสิบเก้า และแน่นอนว่าก็ยังคงเป็นการแข่งขันในสไตล์ของ Short Deck Poker
Is he gonna come in raising
นั่นหมายความว่าในสำรับจะไม่มีไพ่ สองถึงห้า อยู่นะครับ รวมไปถึง flush จะใหญ่กว่า Full House ด้วย ส่วน hand นี้จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
call
พอเริ่มต้นมาเลเบเดฟที่ถือ เอท แปด offsuit นั้นก็ตัดสินใจหยิบชิปแล้วก็ bet ไปที่ สี่แสนห้าหมื่น ถัดมาเป็นโบโนโมที่ถือ King Queen ก็ตัดสินใจหยิบชิปและ call ตามมาครับ รวมไปถึงยูเวชานที่ถือแจ็คเก้า offsuit ก็ตัดสินใจ call เช่นเดียวกันครับ ทีนี้เรามาดู flop กันครับ flop เปิดออกมาเป็น สิบ หก สิบ ก็ต้องบอกว่า flop นี้ไม่มีใครติดอะไรนะครับ เลเบเดฟยังนำอยู่ด้วย เอท high ซึ่งพอในส่วนของ flop เปิดมาแบบนี้นั้นทำให้ทั้ง สาม คนน่าจะยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ เลเบเดฟเลือกที่จะเช็คไปก่อนตามมาด้วยโบโนโม และคนสุดท้ายยูเวชานก็ตัดสินใจเช็คเช่นเดียวกัน ทีนี้เรามาดูในส่วนของ turn กันครับ ซึ่ง turn นั้นเปิดออกมาเป็น แปด ข้าวหลามทำให้เลเบเดฟเนี่ยติดคู่ แปด ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งพอถึงตรงนี้เนี่ยเลเบเดฟก็นั่งคิดอยู่พักใหญ่ๆเลยครับ เพราะว่าไพ่ของเขานั้นมีแค่คู่ แปด รวมไปถึงตำแหน่งของพี่แกนั้นเป็นตำแหน่งที่จำเป็นจะต้องเล่นก่อน แต่สุดท้ายเลเบเดฟก็ขยับจับชิปแล้วก็ bet เพิ่มเข้าไปอีก เจ็ดแสน ทำให้ pot กองกลางตอนนี้มีมูลค่ามากกว่า สอง ล้านไปแล้วครับ ถัดมาในส่วนของโบโนโมที่ถือ King Queen เข้ามาเล่นนั้น ตัดสินใจหมอบครับ และคนสุดท้ายยูเวชานที่เข้ามาด้วยไพ่แจ็คเก้า offsuit เนี่ย ต้องบอกว่าตอนนี้ยูเวชานเป็น Open Straight Draw นะครับ ก็คือ แปด เก้า สิบ แจ็ค ถ้ามี เจ็ด หรือแหม่มตกอีกใบหนึ่งเขาก็จะกลายเป็น straight ทันที เมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยยูเวชานก็ตัดสินใจ call ตามมาครับ ทีนี้เรามาลุ้นไพ่ที่ริเวอร์กันดีกว่าครับว่าริเวอร์นั้นจะเปิดออกมาเป็นไพ่อะไร อ่ะริเวอร์เปิดออกมาเป็น แปด หัวใจครับ อือหือเลเบเดฟติด Full House ครับผม ซึ่งพอพี่แกติด Full House แบบนี้เนี่ยเลเบเดฟก็เลยตัดสินใจ bet เข้าไปอีก หนึ่ง ล้านครับทำให้ pot กองกลางเนี่ยมีมูลค่ามากกว่าสามล้านแปดแสนเข้าไปแล้วครับผม ตัดกลับมาทางฝั่งของยูเวชานนะครับ ถึงแม้ไพ่ของเขาเนี่ยจะไม่ได้ติด straight ก็ตาม แต่ดูจากสีหน้าท่าทางแล้วเขาก็ไม่ได้มีทีท่าจะยอมหมอบไพ่ลงง่ายๆนะครับ พยายามอ่านอยู่ว่าเลเบเดฟเนี่ยน่าจะถืออะไร และในที่สุดยูเวชานก็ตัดสินใจ all in ครับผม ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นการ all in ที่บีบหัวใจเลเบเดฟมากนะครับ เนื่องจากเลเบเดฟเนี่ยแพ้อยู่หลาย hand เลยทีเดียว แต่ก็ต้องบอกว่าเป็น action ที่เสี่ยงมากๆนะครับ เนื่องจากว่าถ้าหากเลเบเดฟตัดสินใจ call ตามไปดูไพ่เนี่ยยูเวชานแพ้ตกรอบทันทีนะครับ เนื่องจากไพ่ของเขาไม่มีอะไรเลย แต่ก็ต้องบอกว่า Full House ของเลเบเดฟเองเนี่ยก็ไม่ใหญ่ครับ กับบอร์ดแบบนี้เนี่ย Full House ของเลเบเดฟยังสามารถแพ้ได้อีกหลาย hand ครับ ซึ่งทางเลเบเดฟเองเนี่ยก็ให้อีกฝั่งเนี่ยนับชิปดูครับว่าที่ All In เพิ่มเข้ามาเนี่ยมีอีกเท่าไหร่ ก็อย่างที่บอกนะครับ ถึงแม้เลเบเดฟจะติด Full House แต่ว่าเป็น Full House ที่สามารถแพ้ให้กับอีกหลาย ๆ hand ได้ เช่น แพ้ Full House สิบ หรือแพ้ Flush นะครับ ถึงแม้ว่าเลเบเดฟเนี่ยจะบล็อก Flush eight ไว้แล้วก็ตาม ซึ่งดูจากสีหน้าท่าทางของพี่แกแล้วเนี่ยก็ดูไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะครับ และหลังจากที่เลเบเดฟนั่งชั่งใจอยู่พักใหญ่ครับ สุดท้ายตัดสินใจโยนไพ่หมอบไปเป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้โห ยูเวชานบลัฟชนะ Full House กิน pot มูลค่า แปด ล้านไปได้อย่างสวยงามครับ